สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์กับสาม หกกับเก้า เนาะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เนอะเราลืมลง ศูนย์ สาม นะ หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก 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 เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า หก เก้า เก้า นะ มันมีเบิ้ลนะ ศูนย์ หก เก้า สาม หก ศูนย์ หก เก้า สาม สอง หก ศูนย์ เผลอๆมันอาจจะมาตองก็ได้นะ มันชอบมาแปลกๆเนาะ อาจจะมาเบิ้ล หรือจะเป็นตองหก ตองสามมันมาแล้วเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ อันนี้เช้าเนาะ อันนี้รอบบ่าย หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกเก้าเจ็ด หกเก้าศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ สามหกศูนย์ เนาะ หรือจะหกเก้าสามก็ได้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ นี่ หกเก้าสาม สามหกศูนย์ หกเก้าเจ็ด อันนี้เช้า อันนี้บ่าย มันตีมสลับกันออกเด้อ แต่ว่านี่คืออีบ่ายของเราแตกสามตัวเนอะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นนะคะ อย่าลืมเช้า เช้าบ่าย สลับกันซื้อเนาะ หกกับเก้ามาเหมือนกันต่าง หกเก้าศูนย์มาเหมือนกันต่างกันสามกับเจ็ดนะคะ ก็สามเจ็ดหนึ่งเนาะ สามเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ